เราจะต้องนั่งตัวตรงตลอดเวลา ก็คือจะมีอาการปวดเกร็งคอบ่าไหล่ เริ่มเกร็งมาจนถึงแบบลามมาที่กลางหลังแล้วมันปวดมากจนเราหลับไม่ไหว ส่งผลกระทบค่ะกับในเรื่องของการทำงานของเราด้วย ไปใช้วิธีการนวดแผนไทยพอผ่านไปอาการปวดมันก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ ปลายค่ะ ปัจจุบันเป็น เอ็ม ซี ไลฟ์สดค่ะ ในหนึ่งวันก็จะทำหน้าที่ในการเชียร์ขายสินค้าเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เราจะต้องนั่งตัวตรงตลอดเวลา ก็คือจะมีอาการปวดเกร็งคอบ่าไหล่ เริ่มเกร็งมาจนถึงแบบลามมาที่กลางหลังแล้วค่ะ แล้วมันปวดมากจนเราหลับไม่ไหว ส่งผลกระทบค่ะกับในเรื่องของการทำงานของเราด้วย ปกติแล้วถ้ามีเวลาไปใช้วิธีการนวดแผนไทยพอผ่านไปเรากลับมาทำงานอาการปวดมันก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะ ก็อยากให้อาการที่เราเป็นอยู่มันทุเลาลง ปรึกษาเพื่อนว่าเคยมีอาการแบบนี้เหมือนกันไหม เพื่อนใช้วิธีในการทำกายภาพบำบัด เราก็เลยลองมา search คลินิกกายภาพบำบัดที่เขาดูแลเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดคอบ่าไหล่โดยเฉพาะค่ะ ก็เลยมาเจอนะคะที่ คิว ยู Cloud Clinic ลองดูรีวิวนะคะ แล้วก็ลองศึกษาข้อมูลของคลินิกตัดสินใจทำที่นี่ค่ะ พอเข้ามาเจอกับนักกายภาพบำบัดแล้วเข้ามาใช้เป็นตัวเครื่อง shock wave ตอนที่ทำเราก็จะรู้สึกได้เลยค่ะว่าตัวกล้ามเนื้อของเราอ่ะมันกระตุกตามไป พอเราทำเสร็จแล้วเราก็รู้สึกได้เลยค่ะว่าตัวกล้ามเนื้อของเราอ่ะมันคลายตัวลงจริงๆค่ะ รู้สึกแบบโล่งบริเวณช่วงแบบคอบ่าไหล่เลยค่ะ นอกจากบริเวณคอบ่าไหล่แล้วนะคะ ที่เนี่ยยังเป็นคลินิกกายภาพค่ะ ที่สามารถดูแลบรรเทาอาการปวดต่างๆ ให้กับทุกคนแบบเฉพาะจุดได้เลยค่ะ ทุกคนสามารถเข้ามาปรึกษากันก่อนได้เลยนะคะ ที่ คิว ยู Cloud Clinic พระรามสองค่ะ